ยันจันทรา
เฮ้ยจะถึงเวลาแล้วไปข้างไปก่อนเลยผมไม่ไป
ตั้งแล้ว
แบงค์ไปก่อนเลยแบงค์ข้างยัง
ไม่ไปหรอกกูอยู่ตรงนี้แหละ
มันยังไม่ออกมันยังไม่ข้างเหมือนกันมันยังไม่ข้างเหมือนกันมันยังไม่ออกมา
เออมาจอร์ดมาอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยมันยังไม่มาตีบ้านเร็ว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 
พิษได้พิษเลยนะอย่าผมเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะข้างวะเนี่ย
ไม่มีพิษครับตอนนี้ตีปั้นอย่างเดียวแล้วทุกคนวิ่งกลับด่วน
ตอนไปเหี้ยกูตายแล้ว
กลับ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 
ไอ้เหี้ยหลังแตกว่ะจอร์ด
เหมือนกันไหม
โอ้โดนทวนแช่
ตีปั้นไว้ตีปั้นไว้
ติดแข็งอยู่ไอ้สัตว์
ไว้
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยมันตีปั้นมันตีปั้น อ๋อตายแล้ว
อ๋อ
โอ้โหไอ้เหี้ย หลบ damage มาไม่ดูดวะ
อะไรอ่ะพี่ดาว
วิ่งมาจากไหน
เออไล่เฉย
กูคลิกดาบปุ๊บกูตายปั๊บ
มัดมัดมัดอะไรอ่ะมัดมึง
เฮ้ยโรเลกุลบอมพิษอ่ะ
ตกดักวะเนี่ย
โรเลกุลไปฆ่าใครอ่ะ
ยิงแล้วไง
โอ้ยเฮียติดบวก 13
ฆ่าหมอ
เดี๋ยวฆ่าให้โกเลกุลละ
ไอ้ปั้นเกิดแล้วปั้นเกิดแล้วกิโล
มาปั้นมาปั้นมาโซนตรงกลางมาโซนตรงกลางอย่าให้มันตีปั้น
ตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วมันตายหมดมันโดนผมยิงโดนจอด
ได้รับชัยโยแล้วได้รับชัย
กิโล
โอ้โห
โยแล้ว
ผมใช้สกิลหมดแล้วถ้าใครมา
โดนหมุนสวน
ไม่ตายหรอกเฉิน ตายหมดตายหมดหมดเชื่อเบิดทวง
โอ้โห
ฝั่งมันไม่ข้างกันเว้ยแปลกเอื้อโดนนินจาแทง
ไปไหนเฉิน
เอ้า
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนแช่จากตรงไหนวะเนี่ย
มันตีทีเดียวมันติดเลยเว้ย นี่อยู่ตรงนี้
เอ้ากูโดนที่อะไรตายวะไอ้สัส
เมื่อไหร่กูจะเกิดเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้ดาวยิงฟรีอยู่
โอ้โห
เคลี้ยงมีดใส่มันดิ
โอ้ยอย่าโดนพิษแตก
ไอ้มัด
พุ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหกูรอดไอ้สัตว์
เข้าไปข้างในบ้านอ่ะมันไม่ตีปั้นหรอก
ตีปั้นตีปั้น
แตกแล้วบ้านแตกแล้ว อีดาว
อะไรอ่ะ
โอ้โหเหี้ยนินอยู่ในบ้านสองตัว
แล้วออกมาเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเกิด
โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมเลือดไม่ปั๊มวะ
เอ้าเป็นอะไรวะ
มาเราโซนข้างนอกเลยโซนข้างนอก
เลือดไม่สู่ขีดนะป้า
นินข้างหลังนินข้างหลัง
เอ้าไอ้เหี้ยตัวถอยหลังกลับไอ้สัตว์สองรอบแล้ว
อ๋อมึงดูพิษโอ้โห
เฮ้ยสามรอบแล้ว
ท้อง
ตัวกูบั๊กปะเนี่ย
นินจาหมุนโอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่มีลูกแก้วอ่ะต่อแป๊บนั้นไม่มีดูดด้วย
สหายหมดอ่ะที่ เนี้ย
ผมอยู่ข้างนอกผมอยู่ข้างนอกสัน
โอเคครับ
เอาบัตรเกิดข้างนอกเลย
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านแล้วผมมาเกิดข้างนอก
ใช่ใช่เราเกิดข้างนอกเลย
โอเคสวยสวย
อุ้ย
สวยสวยทำดี
เห็นนะว่าโดนแทงอ่ะใครอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยมันจะตีหมอ
เฮ้ยมารอล็อกก่อนมันจะมาตีหมอหมอเรามีตัวเดียว ตันมารอล็อกมัน
นี่แน่นี่แน่
เอาวาน
อ่า
ช่วยกันแก้พิษนะถ้าใครโดนพิษอ่ะเดี๋ยวผมช่วยแก้ได้
โอ้โหในบ้านเต็มเลยอะ
อ๋อ กระทืบ
โอ้โหเหี้ยในบ้าน
เฮ้ยเหี้ยหมอ
โอ้โหกูเข้ามาทำไมวะเข้ามาโดนแช่เนี่ย
หายข้างแล้วนะ ข้างมาหมดแล้วนะข้างมาหมดแล้วนะ
ในบ้าน อยู่ข้างนอกอะมีแค่นั้นแหละ
บ้านมาแล้วครับ
เข้าไปแล้วโดนแช่เลย
นี่
ทวนมันติดปานดีอย่างไรเหี้ยแม่งบักปะวะ
อืมทัวร์มันติดดีจริง
เออผมงงว่ะ
คือผมกับเจมกำลังวิ่งไปไล่ตีพวกข้างใน อยู่ดีๆแม่งโดนแช่เฉย
ไอ้หมอออกมาอยู่เลย
เวรกุลเวรกุล ช่วยผมหน่อยห้ามมีฝี
ตาย
ห้ามมีฝี
โดนพิษตาย
เอ้า ปะโถ
เจไม่ช่วยแก้ผมเลย
ไปไป เดี๋ยวผมเอาหมอเกิดในบ้านก่อน
ล็อกแล้วโอ้โหเจมกู
โอ้โหผมจะแก้ของผมอยู่เลย
ไอ้ยหมอไอ้เหี้ยหมอออกมาข้างนอกเลย
ผมหมอเกิดในบ้านก่อน
มันจะได้ฆ่าง่ายอ่ะเพราะว่าคนเราอยู่ข้างนอก
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ใครวิ่งเข้าไปวะน่ะ
กู
เออ
นางฟ้า
ตายสองรอบแล้ว
เอาผมว่าถ้าอย่างนี้เอาหมอมาข้างนอกเลยเพราะว่าค่อยข้างในมันช่วยไม่ได้
ใช่เพราะว่าคนเราอยู่ข้างนอกหมด
เอามาไว้ตรงแง่ง
ผมเล่น
ใช่แง่แง่แง่
ไม่คือประเด็นคือ มันตายสองรอบแล้วไง แล้วผมเล่นสองจอไง
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วคาโม ต้องรักษาคาโมไว้ไอ้เหี้ยรู้สึก damage
มาแอบอยู่ในเฟซแอบตรงเนี้ย
มันแรงมากคาโม
ตรงข้างๆกำแพง
แอบแอบนั่นแหละจอร์ดมันก็วิ่งมาอยู่ดีมันเห็นไง
ทำไม
ไอ้
เป็นไรไม่ออกจากบ้านกันอ่ะฮะโอ้โห
ตัวตัด
รถเกาะเต็มหัวเลยแบบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลยวิ่งไปหาหมอ ล้มไปดิขี้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยคาโมขว้างลูกดอก
เอา มึงก่อนเลยเฉินกูเล็งมึงแล้ว
โอ้โหดูนินจาแทงดิแบบ เอื้อติดพิษตาย
ไหลลักเหรอ
อ๋อไอ้สัตว์ติดพิษติดพิษตายหมดเออ
เฮ้ย เหี้ย
พิษ
สามเหลืองทันเว้ย
<laughs> เอออ๋อมันเอาทวนกันไม่ว่ะ มันเอาทวนกัน
พิษล็อก
ดีวะ
ไงล่ะสนุกปะล่ะไอ้เหี้ยบ๊อบบี้
ไอ้เหี้ยโดนห้ามปั๊ม กู
จอดหายใจจอดหายใจจอดหายใจ
ฮึบไว้จอร์ดฮึบไว้
อ๋อ
ไม่ต้องร้องจอนไม่ต้องร้องหยุดไว้หยุดไว้
จอดติดพิษตายไอ้สัตว์
หมอคุณเฟรมอยู่ตรงไหนวะ
ทำไมมันไม่สะท้อนเลย
ข้างในใช่ไหมหมออยู่ข้างในใช่ไหม
หมออยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกตลับอยู่ข้างนอก
นี่หมออยู่นี่หมออยู่นี่
แก้ไหนอ่ะ
อยู่นี่ตรงกระถาง
อยู่ตรงกระถางอะอยู่ตรงกระถางอะ
เชียร์แล้วผมเกิด
มันมาหาหมอผมแล้ว
บอมหมออีกแล้ว
โอ้โห
เอ้า
โอ้ยสันไม่ล็อกเลย
คาโมขว้าง ล็อกแล้วมันติดอมตะ
มึงติดห้ามปั๊มไรลัก
อืมนี่
ของกูไม่มีหรอกห้ามปั๊มอ่ะของคนอื่นเขา
ไอ้เหี้ยมันวิ่งหาหมออย่างเดียวเลยวะ
หมอเรามีตัวเดียว
ปั๊มหมอมึงอ่ะ แต่ เฟรมไปเถอะ
เดี๋ยวกูเล่นอยู่ข้างนอกกูเล่นสองจอกูงงหมดแล้วนะตอนนี้
เออบูกับวินเลยไอ้สัตว์
ในบ้านบานเลยวะนี่นะ
อุ้ยพิษเฮียไงชาร์จ
ในบ้านนะเต็มตึก
พจมานวิ่งขาล็อกเลย
บ้านเราอะเหรอ
บ้านมันเลย
เล่นคนเดียวห้าตัวปะวะไอ้เฮีย
ไปเว้ยไปบ้านมันเอ้ยไม่ต้องหรอก
จะวิ่งแยกกันไปไหน โอ้เข้าบ้านไปแล้ว
หมอกูมีตัวเดียวไอ้ห่า
โอ้โหมึงดูมันพิษเด็พี่หนุ่ม พิษแล้วพิษอีกพิษแล้วพิษอีกพิษแล้วพิษอีก
ทำไมเลือดผมน้อยจังวะ
คืนนี้กันหมอมาดิสัตว์ หมัดมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
กันหมอครับกันหมอ หมัดมันมากูกันหมอเลย
โอ้โหโดนตายอ่ะเหี้ย
ข้างขวาข้างขวา
นี่ที่ตายตรงเมื่อกี้คือตายที่ทั้งกองเลยนะ
เนี่ยสี่ตัว เออ
เออ
ไม่ปล่อยมันไม่ต้องไปหามันในบ้านก็ได้ปล่อยมันเหี้ย
มันให้มันพิษสองทีก่อนค่อยกดแช่ได้ไหม
ทำข้างแป๊บนะทำข้างแป๊บ
ใช่พิษสองทีกัน
ปั๊มยาไม่ทันนะดิ
อันล็อกซันล็อกซันล็อกซันล็อก
โตไปนู่นแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไปไหนไอ้สัตว์ไปไหนไปไหน
เฮ้ยผมไม่มีข้างว่ะ รอแป๊บ
เดี๋ยวตลาดเดี๋ยวผมเกิดหมอในบ้านนะ
ครับ โทษครับ
เอาใช่เหรอจะเกิดในบ้านเหรอโอ้โหไม่รอ
จอร์จไปจอร์จ
มันเพิ่งตายไง
อ๋อเกิดในบ้านก็ได้เกิดในบ้านก็ได้
ทำอะไรอะพีม
เนาะ
เอ้าไอ้เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย พิษกับกูตายอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันก็มาในบ้านอยู่ดี
พวกดาบพวกธนูเขาไม่มาเหรอวะ เขาไม่เล่นเหรอ
ไอ้
ลูกพี่ไม่มา
มันมาน้อยมันวิ่งกันมั่วหมดอะ
เหี้ย มันก็มาวิ่งในบ้านอยู่ดีเลย
ใช่มันต้องออกมาข้างนอกไอ้เหี้ยไป
เอาออกข้างนอกตันจะได้ช่วยล็อกได้เพราะว่าถ้าในบ้านอะผมช่วยอะไรไม่ได้เลย
ใช่
เอาออกมาสามรอบไอ้ซันแม่งไม่ล็อกสักรอบ
บ้านเป็นอมตะ
ล็อกมันไม่ต้อง
อย่างน้อยมัน
มันล็อกไม่ทันเลยติดอมตะ
เป็นอมตะมันล็อกไม่ได้
ไม่ผมจะโทษมันเฉยๆแหละ
เหี้ยกูพยายามล็อกอยู่ เอาแล้วหมัดมันไปไหนธนูมันไปไหนดาบมันไปไหนอะไม่เห็นเลย
ฆ่ากูดี ฆ่ากูดี กูวิ่งเร็วไม่ได้
ไปหาทีมก่อน
บัฟบัฟมีบัฟใหม่ปะ
ล็อกไม่ได้เป้าหมายไม่สามารถล็อกได้
โอ้ยมันไปนู่นแล้ว
แม่งไม่สะท้อนเลยเว้ย
ใช่ ไอ้ทูพีมอะไรยึกยักยึกยักยึกยัก
มาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
นี่ไอ้สัตว์เก็บคูณห้าเพื่อมึงคนเดียวไอ้สัตว์
เออตีปั้นเลย
เฮ้ย
เก็บคูณห้าไอ้เหี้ยถีบไป63,000
ข้างหลังข้างหลังซัน
แล้วตัวใครเนี่ยตัวใครเนี่ยมังกรมันเป็น 05เลยเนี่ย
เฮ้ยไปบุกบ้านมันดีกว่ามา เฮ้ยเดี๋ยวเราบุกบ้านพร้อมกันทีเดียวตั้งกันหลุมมา
จอร์จจอร์จจอร์จ ล็อกหัวมัน ล็อกหัวมันไอ้สัส
เก็บคูณห้าเพื่อเธอคนเดียว
ผมไปก่อนละ
โอ้โหกูไปไม่ถูกเลยอ่ะ
โอ้โห55,000เหี้ยเอาไอเฉินไอเฉิน
ตัน ตันแม่งกระโดด
ไอ้คาโมคลิกถูกอ่ะเรียบร้อย เฮ้ยเอาหมอ มาแล้วมันมาแล้วมันพิษแล้ว ตัวเล็กยิงแม่งก็ตึงจริงๆวิ่งพิษวิ่งพิษอย่างเดียวเลยวิ่งพิษหมอนะคาโมคาโมหายใจคาโม
โอ้โห
อุ้ย
หายใจไว้
โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้โห
คือแม่งปิดอมตะเว้ย
68,000
ผมยิงแม่งปิดอมตะสัตว์
กูโดนคูณ 3
แต่คุณแม่งพิษอย่างเดียว
นินจาก็นั่นแหละ
เอ้ยหมอคุณเจไม่อยู่ปะ
เออทำไมไม่อยู่อ่ะ
ใส่สนับไปปะ
ปรับบัฟ
มันยืนชิงกำแพงรอดัน
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ อยู่ได้อยู่ได้
เกมถ้าแบบว่ายืนชิดไปมันจะ
มันพิษนินจา เฉินน้อย น่ารัก
โอ้มันตบแรงจังวะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่สะท้อนเลย
เอาแล้วพวกธนูมันไปไหนวะเขาไม่เล่นเหรอ
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยวิทย์โดนพิษตายนะว่าน่าสงสาร
ก็
อ๋อ
ไปเล่นอยู่ในบ้านมันก็ไม่ออกมาเลย
โอ้โหไอ้สัตว์โดนนินพิษสามเหลืองแม่งก็โดนลดก่อนอีก
ไอ้เหี้ยนี่มึงขยันตีหมอ ใช่ไหม สนุกเมื่อไหร่สัตว์กลับมาเล่นไอ้เหี้ยเทพเจ้าทำตัวปากดีบอกว่า
โพสทุกวันเลยนะไอ้สัตว์ขยันโพสเลยนะ
จอร์จแก้แล้วจอร์จ
เอ้ากูไปแก้ให้ใครวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ทีมแก้ให้แล้วที
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ย แก้กันวนไปวนมาแบบ
มแก้ให้ผมหน่อย
อ่ะแก้ละ
ใครนะ
เอาแล้วกูไม่มีตัวแก้ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้แก้แล้วแก้แล้วไอ้เหี้ยตั้งไอ้ตัดแก้เป็นงูกินหางเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูจะตายไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์หาว่ะใจเย็นกันดิ มาแล้วมา
เฉิ
แทงอยู่
แล้ว
นเฉิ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 น
อ่ะ กูจะตายเอาไอ้เฉินไอ้เฉินโดนล็อก
เฉินจะเตะสุพี
อ่า หน่อย
ไอ้เหี้ย มึงไม่สามัคคีวิ่งมาพร้อมกันไปนะ
หน่อย
เฮ้ยแล้วดูแต่ละคนดิสามเหลืองบนหัวทั้งนั้นเฮ้ยมันจะเตะกาโม่
นินจาสองตัว โหเตะไม่เข้าไม่มีปานไอ้เหี้ย
เออเตะเหี้ยอะไรปานไม่ออกเลย
เฮ้ยมันฆ่าหมอ
นี่ไม่ทัน
กูแก้พจมานจากระยะไกลว่ะ
โดนคุณโดนคุณ
โอ้โหทวนแช่ โตฟรีเลยนะเนี่ยถ้าวิ่งมาทวนแช่เนี่ย
ไอ้ดาวไอ้ดาวไปไหน
ทำอะไรไม่ได้อ่ะตายอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
สัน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 
มันเล่นยอดนักสู้แล้วอุ้ย
ไอ้โง่ไอ้เหี้ยกูมีสะท้อนไอ้ควาย
เป็นไงล่ะ เออ ไม่ใช่มันโดนผมยิง
ขาโม่
เฉินเฉิ
เอา
ยิง
นเฉิน
จริงปะเนี่ย
เออ
ใช่
เอ้ย ไม่ได้
ที่อะไร
ไม่ได้
กูตีหมัดใหม่
โอ้โหปานอุ้ยเหี้ยดีไอ้สัตว์ ทิ้งตัวแทงสวนไปก่อน
ไม่ทัน
เอา
ไม่ทันได้เมื่อกี้
เอา
เอาหมวก เอา
อาโม่ยิงบ้า
เอาหมดก็ไม่เล่นกันอยู่ข้างไหนเนี่ย
เฮ้ยมึงดูมึงดูมึงดูไอ้หัวฟ้ามึงดูไอ้หัวฟ้าไอ้พีม
เหี้ยวิ่งข้าง
ไปไอ้หัวฟ้าเขาเกิดมาแล้วข้างหลัง
เอา
โอ้โหโอ้โหปานเต็มหัวกูเลยไอ้เหี้ย
ด้วยเทพเจ้าไว้มา
โอ้ทีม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 ไอ้ตัวทีมไอ้บ๊อบบี้เทพมา
หมออยู่ไหน
ว้ายไม่ปานไอ้เหี้ย
เอ้ย มาดิ เหี้ยอะไรวะ
หมอมันตายกี่ตัวแล้ววะ
ไม่เป็นไร
แต่พอคาโม่เริ่มเวลเยอะฮันกวางเริ่มไม่ปานแล้วนะ
หมอตาย11 ตัวแล้ว
เฮ้ยวิ่งหาหมอเดียวเลยบ๊อบบี้บ๊อบบี้ เอ้ยบ๊อบบี้ตาย
ไอ้เฉินนี่เวลเท่าเดิมปะ164ก็64เท่าเดิมปะ
มันไปแต่ตะเวียง07ผมฆ่ามันยังขี้เกียจฆ่า
โอ้โหแข็งโป๊ก
โอ้โหสวยว่ะไอ้เหี้ยเอาคาโม่ล้างให้แล้ว
นี่ธนูยิงวิชาไอ้สัตว์ ธนูยิงวิชานี่ธนูยิงวิชาเอ้ย
เออ
นี่ธนูแม่งโกงวานเต้สัตว์นี่
ไอ้นี่เล่น
ทีม
เฮ้ยเฮ้ย
ดาบ
แกให้แล้ว
แดง
เฮ้ยขอบคุณครับ
เล่นดาบกับนินพอๆกันเลย
อุ้ย35,000เหี้ย
พอพอพอๆกันได้ไง
อุ้ย 150,000พจมาน
พี่หนุ่มแต่โง่พอๆกันใช่ไหมครับ
เออ
เออเล่นโง่โง่
ไอ้เหี้ย มันเล่นอ่อนจริงนะเว้ย ไอ้คือ
ถ้ามันเล่นเองเนี่ยดูสกอร์อย่างเงี้ยรู้เลย บางวันก็เด้งขึ้นมานี่แสดงว่าคนอื่นเล่นเล่นให้
ไอ้เหี้ยโดเรกุลกับบ๊อบบี้นี่ต่างกันเยอะเลยสัตว์
แข็งโป๊ก
สนุกวะล่ะไอ้สัตว์ เหี้ย
อืม
กูพวกมึงไม่ว่างกูไม่เห็นบ่นควยเลยมึงเลย พวกกูแค่ไม่ว่างเห่ากันจัง
ผมวิ่ง ผมวิ่งไปให้มันฆ่าอย่างเดียวเลย
อ๋อนินจาว่า
วิ่ง วิ่งเล่นเลยเหี้ยกู
พากันเดินไปถาม
อ่าขิง
กว่าจะเดินไปถึง
แกแล้วเจมส์
ล้ม โอ้โหแก้กันเก่งนะพวกคุณนะ
อ่า
ไปไปเว้ยไปเว้ยบุกบ้านมันทำข้างมันทำข้างมันทำข้าง
มันไม่ทำข้างอะมันแบบ
ทีมข้างหลังทีมข้างหลัง
มันเฝ้าเลยเว้ยตลาด
แข่งแล้ว
เป้าหรอ
พิษแม่งโคตรแรงเลยเนี่ย
เป้าหรอบ๊อบบี้ตายห่าไปแล้วลูกพี่มึงตายไปแล้ว
แข่งช็อตเดียวเก็บหมดเลยอะ
ลูกพี่มากูยึดแล้วกูข้างมาแล้วมาถ้ากูมามึงตาย
เฮ้ย เยอะมากเลยเฮีย
เออ
บอกแล้วถ้ามีคนเปิดให้กูแล้วใช้ลูกธนูกูวิ่งอ่ะ
เปิดมาดี
เอ้ยเดี๋ยวมันจะมาล็อกผมรอเลย
เออ
แข่งสักทีดิ แข่งไปดิโอ้โหเรียบร้อย
อุ้ยสวย ไอ้สัตว์เอ้ย
40,000 แตกโดนธนูยิง 40,000
พี่หนุ่มบอกพี่หนุ่มบอกเล่นตั้งนานกว่าจะแข่งไอ้สัส
มาตีกู
หมอตาย
ตีกูไม่ตายมึงตายนะตีกูไม่ตายมึงตายนะตีกูไม่ตายมึงตายนะ
อ้าว
จบ
จบเฉย
จบแล้วเหรอ
โอ้ขออีกสัก10 นาทีได้ไหม
เชี่ยตายแค่แปด
หมดแล้วครับ